ไม่ได้เก้าอี้ครับเก้าอี้ดีกว่า โดยเฉพาะ วัดศาลพันท้ายนรสิงห์ของเราเน้น ครับ ของ กำลังจิตและกำลังใจ นะเดี๋ยวเราขอถวายพรโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิ สูปะ พยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง พุทธกังวะเจ้าจะพิจารณาหนึ่งสองสามสาธุโมทนากับผมด้วยครับสาธุ ครับ ครับเรียบร้อยแล้ว
ขออนุญาตกล้องนี้นะครับขออนุญาตกล้องนี้นะครับขออนุญาตกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับผม1 2 3รูปหนึ่งครับ1 2 3ขอบคุณครับได้แล้วครับผม
นี่พวกคุณถ่ายแต่พันท้ายแต่ไม่เคยถ่ายเจ้าเสือบ้าง ผมไม่ถ่ายแต่พันท้าย
ขออนุญาตกล้องนี้ด้วยนะครับขออนุญาตนะครับ1 2 3ครับ ทุกท่านครับขออนุญาตกล้องนี้ทีนึงครับ
1 2 3นะคะ